อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สามร้อยยี่สิบเก้า พระวินัยปิฎกภิกขุนีวิภังค์ สี่ ปัจจิตติยะ ห้า จิตตาคลวัค สิกขาบทที่แปด ว่าด้วยการไม่สละที่พัก เรื่องภิกษุณีทุลนันธา พระบัญญัติ หนึ่งพันเก้า ก็ภิกษุณีใดไม่สละที่พัก แล้วหลีกจาริกไป ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีทุลนันธา จบ สิกขาบทวิภังค์ หนึ่งพันสิบ คำว่า ก็ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด ในที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่า ภิกษุณี มีคำอธิบายว่า ที่ชื่อว่า ภิกษุณี เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาค พระพุทธเจ้า ทรงประสงค์ว่า ภิกษุณี ในความหมายนี้ ที่ชื่อว่า ที่พัก พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสหมายถึงที่พักที่ติดบานประตู คำว่า ไม่สละหลีกจาริกไป ความว่า ไม่สละแก่ภิกษุณี สิกขามานา หรือสมณเณรี เมื่อเดินพ้นเขตที่พักมีรั้วล้อม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เดินพ้นบริเวณที่พักที่ไม่มีรั้วล้อม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ บทภาชินี ติกะปาจิตตีย์ หนึ่งพันสิบเอ็ด ที่พักที่ยังไม่สละ ภิกษุณีสำคัญว่ายังไม่ได้สละ หลีกไป ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ที่พักที่ยังไม่สละ ภิกษุณีไม่แน่ใจ หลีกไป ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ที่พักที่ยังไม่สละ ภิกษุณีสำคัญว่าสละแล้ว หลีกไป ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ติกะทุกกฎ ภิกษุณีไม่สละห้องพัก ไม่ได้ติดประตู หลีกไป ต้องอาบัติทุกกฎ ที่พักที่สละแล้ว ภิกษุณีสำคัญว่ายังไม่สละ หลีกไป ต้องอาบัติทุกกฎ ที่พักที่สละแล้ว ภิกษุณีไม่แน่ใจ หลีกไป ต้องอาบัติทุกกฎ ที่พักที่สละแล้ว ภิกษุณีสำคัญว่าสละแล้ว หลีกไป ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ หนึ่งพันสิบสอง หนึ่ง ภิกษุณีสละแล้ว หลีกไป สอง ภิกษุณีหลีกไป เมื่อมีอันตราย สาม ภิกษุณีแสวงหา วงเล็บผู้ดูแลแทน แล้วไม่ได้ สี่ ภิกษุณีผู้เป็นไข้ ห้า ภิกษุณีผู้มีเหตุขัดข้อง หก ภิกษุณีวิกลจริต เจ็ด ภิกษุณีต้นบัญญัติ สิกขาบทที่แปด จบ กัน ห้า จิตตาคลวรรค สิกขาบทที่เก้า นิทานวัตถุ ห้า จิตตาคลวรรค สิกขาบทที่เก้า ว่าด้วยการเรียนเดรัจฉานวิชา เรื่องภิกษุณีฉัพพคี หนึ่งร้อยหนึ่ง เรื่องภิกษุณีฉัพพัคคีย์ หนึ่งพันสิบสาม สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของ อนาถบิณฑกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์เรียนเดรัจฉานวิชา ชาวบ้านตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนภิกษุณีจึงเรียนเดรัจฉานวิชา เหมือนหญิงคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนเหล่านั้นตำหนิ ประณามโพธนาว่า ดังนั้น บรรดาภิกษุณีผู้มักน้อย พากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉน พวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์จึงเรียน เดรัจฉานวิชาเล่า ครั้นแล้ว ภิกษุณีเหล่านั้นได้นำเรื่องนี้ไปบอกภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุทั้งหลายได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งให้ ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า พวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์ เรียน เดรัจฉานวิชาจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนพวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์ จึงเรียนเดรัจฉานวิชาเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่ง ให้ภิกษุณีทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ หมายเหตุ ในวินัยปิฎกนี้ ดิรัจฉานวิชา คือ วิชาที่ไม่มีประโยชน์ ไม่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา เป็นวิชาที่เบียดเบียนผู้อื่น เช่น หนึ่ง วิชาฝึกช้าง ขี่ช้าง สอง วิชาฝึกม้า ขี่ม้า สาม วิชาการขับรถ หรือขับรถ สี่ วิชายิงธนู ห้า วิชาฟันดาบ หก วิชาไล่มนต์ทำร้ายผู้อื่น ด้วย พิธีอาถรรพ์ เจ็ด วิชาไล่มนต์เสกตะปูฝังดิน ฆ่าคน หรือเสกเข้าท้อง แปด วิชาไล่มนต์ทำให้ผู้อื่นอยู่ในอำนาจ หรือให้เป็นบ้า เก้า วิชาไล่มนต์ทำให้ผู้อื่น ให้เนื้อ เลือด เหือดแห้ง สิบ วิชาปล่อยสัตว์มีพิษ วงเล็บ หน้าสองทับหนึ่งพันสิบห้าทับห้าร้อยสิบเอ็ด กังขา แปดร้อยกังขาสามร้อยแปดสิบแปด ฎีกาสามทับหนึ่งพันสิบห้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กังขาฎีกาห้าร้อยสาม ปาจิตติยะทิโยชนา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วงเล็บ ส่วนในพระสูตร หมายถึงการทำนายอวัยวะ ทำนายตำหนิ ทำนายโชคลาง ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ พิธีเบิกเว้น เวียนเทียน พิธี ชัดแกลบบูชาไฟ พิธีชัดลำบูชาไฟ พิธีชัดข้าวสารบูชาไฟ พิธีเติมเนยบูชาไฟ พิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ พิธีพ่น เครื่องเซ่นบูชาไฟ วงเล็บ พระ สุตตันตปิฎกแปล ที่สี่หน้าเก้าทับยี่สิบเอ็ดและยี่สิบเจ็ดทับแปดและสิบ วงเล็บ พระบัญญัติ หนึ่งพันสิบสี่ ภิกษุณีใด เรียนเดรัจฉานวิชา ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีฉัพพคีจบ จบอ่านลำดับที่ สามร้อยยี่สิบเก้า อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สามร้อยยี่สิบเก้า คลิป EP สามร้อยยี่สิบเก้า